นี่ให้ชินจอดไอ้สนามนี้พี่
อุ้ยพี่ก๊อฟอุ้ยเลือดอุ้ย
ชินพี่พี่มันทำให้พี่นึกถึงไอ้นั่นอะไอ้ช็อตที่
แทงแทง
เอา
มันเอาเออในใน
พี่ดูพี่ดูตรงนี้ตรงนี้
เกมพอร์ทัลอะ
เฮ้ยมันซ้าย อ่าโดนฟัน
ลุมสกรรม
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
อืมยี่สิบ ว้าฟันเฮ้ย
อ่า
พี่ใช้พลังจิตฟันมัน ชิน
อุ้ยไอ้เหี้ย
ชินชินพี่พี่กดตัว
ฮะ
ไอ้ยอยู่โซนไหนเนี่ย
F อะมันมันเข้าแอนิเมชันใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วอะตอนนั้นพี่นอนอยู่เว้ยแล้วพอมันลุกขึ้นมาปุ๊บอะพี่ก็กดตัว F พร้อมพร้อมกับมันอะมันมันก็ตายพี่ก็ตายเว้ย
เออเดี๋ยวอยู่เล่นกับใครอยู่เนี่ย
มันมันตายมันตายอย่างนั้นเลย
อย่างวะ
เฮ้ยลองมาติด
เฮ้ย
F เออ เฮ้ยเออสวย
ฟันเพื่อน
ค่ายแอนิเมชันแม่งสุดว่ะ
นี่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 ทางนี้
แต่เมื่อ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดีวะ
ฮ่า
เออ
ไปแล้ว
เออได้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 
เฮ้ยวืดเฮ้ยวืดพี่วืดเออพี่ตายเลยเออวืด
เออเอออุ้ยได้สองได้สอง
เออวง วงแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชิ้น
ฟันมันลังฟันหลังฟันหลังฟันหลัง
ไอ้ไอ้
เออสวย
ไอ้สัตว์เอ้ย
จะไม่จะไม่มาดิ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เออ มาแล้ว
ว้า
เดี๋ยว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 เกิดที่ก๊อฟก๊อฟลองโดนเออก๊อฟแตก
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟลงหลังพี่ก๊อฟ โอ้ยเชี่ยปิว
เจนพี่กำลังไป ฮ่า มันไปไหนกันหมดแล้ว มันไปไหนกันหมดโอ้
โอ้
เออจิ้มพื้น
เกือ
นี่มันเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดที่เคยเจอมาเนี่ย
เออ
<laughs> เมื่อกี้ยิน พี่ไปดูเทคนิคมาแล้วว่าลังไม้มันต้องมันต้องจิ้มลงพื้นเลย
ใช่ใช่ใช่มันคือ
มันต้องจิ้มลงพื้นให้ damage มัน spread ออก เว้ยทุกคนพร้อมใจกันใช้ลังไม้เหี้ยโคตรแม่งเหมือนสมัยแม่งเหมือนเป็นแบบมอมอระดับมอมันเรียกว่ามอโต้ป่ะไอเกมไอ้นั่นอะ
อุ้ย มาเถาอ่ะมาเถา
มอถาวเออ
เฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวพี่ดิว
อ้า เออ
เอากระสุนไปกระสุนไป
ฟัน เอาระเบิดไป
ทำช่วยด้วย
พี่ไปพี่ไปแล้วไอ้เหี้ย
แก
เอื้อ
ชินวิ่งเผาควันไปเลยวิ่งเข้าควันนะ
ว้า
มัวตัวเลย
เออไม่มีใครอยู่ใกล้ๆกูเลย
โคตรมั่ว
เออลังไม้ห้ามเลย
มันฟันแล้วได้วะ ไม่ต่อแอนิเมชั่น
แอนิเมชันมันดิบเถื่อนมากชอบ
ดึงมา เบื่อ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ระดับไหน
เออ
ต้องรอด
ยึดมายึดเอ
เดี๋ยวพี่เดียวพร้อมนะ
เฮ้ยเอาวิ่งผ่านมาอย่างนี้เลยเหรอวิ่งวิ่งผ่าน
เฮ้ยพี่การ พี่เดียวเชี่ยอ่า
เฮ้ย อ่า
ไม่กลัวดิ
แต่ ไปชินชินชินมันเอาบีมันเอาบีเรา
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย อ๋อ
ชินเอา
ฉันไม่สุด
เอาเอา
หมอจุบเพลินเลยอ่ะ
แป๊บนึง บีบีแตกบีแตกบีแตก
ดิวดิว
มันเอามีดฟันกันไปสี่สิบกว่าตัวแล้วเหรอ
ดิว ดิว รวมกลุ่มรวมกลุ่มพี่ดิว
ไม่เก่งกันจังวะ
มันเอามีดมันมันมันใช้มันไม่แน่ใจว่าใช้มีดเปล่า
เออเออ
มันใช้ลังไม้ไง
หมอหมอ
เรามาพร้อมกันสี่คนเลย
ได้ทีละห้าตัวอะไร
เออ โอ้
ไปไป ติดรั่วดีกว่า
พี่เสียงพี่เสียงเอ้ยเอ้ย เออ <laughs> ที่ดังป๊กเลย
รั่วเลย
ชิ้นดังป๊กเลยเอ้ย เอ้ยวิ่งวิ่งไปทางแนวหลัง
ว้า
เอ
เออ
อ
ปัดดาบเอาเจอเพื่อนหนึ่ง
เออเมื่อกี้เพื่อนเราเออพกหัวแตกมอง
ปัด นะให้ ไอ้โดน
เออ
แหละ
pickaxe
โอโรเซ
เออ เอออุ้ยมันเอา
เว้ย
pickaxe ไล่ตีเลยมันเอา pickaxe ไล่หวด
โอ้
ก็เยี่ยเลย
มันเอา pickaxe ไล่หวด
พีเอ็กพีเอ็มตีเร็ว
มาเออแก
กู pickaxe ไล่หวดโคตรโหดเลย ไปดีต่อ
เจอกันนาเดีย
เฮ้ย
ไม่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 
เฮ้ยโอ้โห
อย่า
ไม่เกิดกับเพื่อนไม่ได้วะ
นี่ไง double kill
โอโรเซ เอออุ้ยดับเบิลคิวเอาเอาเอาฟันเหี้ยอะไรวะ
อือ อือฟันสองฟันกด F รัว
หยุดเอากูถือขวดน้ำไปดิว
ๆเจอคนนะ
เฮ้ยมัน
อ่ะ
ไอสัตว์
อุ้ยเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยเฮ้ยบืดบืดอือฟัน
พี่ดิวเพิ่งเคยเห็นพี่ดิว
ไหนไหน
ถือโมโลท็อปอ่ะแล้วแบบก็
อ๋อ
มานี่มานี่มานี่
หยิบขึ้นมาแล้วก็ควักควักปลา
อ๋อ
โยเยอ่าเออขวาน
เออ ลุกขึ้นมาฟันเอือ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยตามมาตาม
โอ้ยเหี้ยกูระเบิด
เฮ้ย
ระเบิด
อือยัดหน้าเฮ้ยชั้นบนชั้นบน
โอ้ย โอ้ยเหี้ยครับผม
ใต้หลังคาใต้หลังคาโดนมันโดนไฟมันโดนไฟมันโดนไฟ
พี่พี่กำลังชุบชุบอยู่ระวังนะอาวุธเมลีทีเดียวแตกเลย
เลยเลยเลย
เฮ้ยมามีคนปีนมา เออปีนมาเหรอ
เออคนบ้านบ้านทับตาย
ปีนขึ้นมา
เป็นเอ็กซ์ซีเอ็กซ์
ไม่สัตว์พวกพม่าละ
เอ อจะฟัน
ที่จะสู้บ้านละจันเหรอไอ้เหี้ย
บางละจันบางละ มานี่เอออุ้ยขวานเออ
เออนึกนักหนาจะฟันกู
หมอ
เอื้อ pickaxe
กอบช่วยด้วย
นี่ไงทีเดียวเชี่ยแม่งคนแม่งสแปมลังมากันเต็มหมดเลย
ครับ
ผมใช้มีดเล็กดีกว่า
ไปถึงก็ตุ่มตุ่มตุ่ม
ลุย
มาก
เออคุณก๊อฟ
ไปเพื่อ
mark B หน่อยคุณก๊อฟ
ไปเลย
mark B หน่อย
อย่ามึง
เพื่อกรุงศรีพี่เพื่อกรุงศรี
เออกรุงศรี <laughs> ชิ้นถือถือ machete
มาจิ้ม
ถือ machete โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย machete
ไม้สัตว์เออ
ชิ้นเดี๋ยวคอยดูนะ
ปิว
หา
โอ้ยปิว เอา
ไปแล้ว
เปิด ตามตามตาม
เออเล่นจูกับกู
เอะแต่
เออ pickaxe
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไฟใครไฟใครเอาไฟเรา
ว้าวว้าวว้าว
ไฟเย็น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 
ไฟเย็นไฟเย็น
ก็เวอร์ชันนะ
ช่างหนาวเหลือเกิน
ช่างหนาวเลยเกิน
ไอ้ทางไปดิวว้า
ว้าโอ้ เออ
ต้องเป็นแฮนด์ซอ
แม่งตีกันสามคน
เฮ้ยขึ้นมาไอ้ชิ้นเนี่ยเซิร์ฟนี่คือเซิร์ฟของเราไอ้ชิน เฮ้ยชินที่พุ่มไม้
หรอครับว่า
หมอ หมอมันจะไปไหน ไอ้เหี้ยหมอกระโดด เออเอาผมหมอ backflip หมอ back หมอไม่ front flip เอ้ยไม่ใช่ back นะเป็น front flip มันเทียบ Battlefield battle บราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมอหมอคิดว่าหมอเลยเฟี้ยวเหรอฮะหมอ หมอแล้วเฟี้ยวเหรอเฮ้ยมันไล่ฟัน ฟันวิ่งหูหูชิน
เก็บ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 ไปเลย
หาย เก็บเก็บเก็บไปต่อ
แป๊บมาแล้ว พอแป๊บมาแล้ว
บันไซ โอ้ยบืดบืดบืดไอ้เหี้ยแทงบืด
อืมไม่วืดอันนี้แหละ backflip กันไปเป็นหน้าหน้า อืดหู
โอ้โห
ฟื้นขึ้นมาทหาร บาดแผลแค่นี้ เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน
โอ้ยทำไม
โอ้ ไอ้
ไหวไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปจิ้มมันก่อนนะเฮ้
กับระเบิดกูเหยียบกับระเบิดสองอัน
อืม backflip เอื้อโดนจิ้มอากาศตายแอนิเมชันดูดดวงเอื้อนี่เนี่ย
โอ้กับระเบิดไอ้เหี้ยมึงวาง
นี่นี่อยู่ตรงนี้ละ นี่นี่ย่อย่ออยู่เดี๋ยวมันเกิด
หนึ่งสองสามโคโลเซ
มาเล
ล
ย ยา
ไอ้สัตว์ โอ้ยปิวเลย
support คิดว่าเฟี้ยวนักเหรอเอ้า
อู้อู้โอ
อ้าวไม่ไม่อยู่
ติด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 กระสอบทรายเอา
เฮ้ยเฮ้ยชินแนวหลังแนวหลัง้ศัตรู
โอ
อืมแนวหลังศัตรู อือพลั่ว bitch I'm gonna use the shower to against the ไอ้ไงพลั่ว
สักอะไรสักอะไรมึงส่งเหี้ยอะไรสัตว์
พลั่ว พลั่ว gaming พลั่ว
หลังใหม่
headshot เอือหลังไม้ไม่จิ้มกูเอืออามเด็ด
โอ้ยของมันมาโอ้
ของมันมาอู้หาย
ยเหี้ย
โนอลังการเลยจ้า
เหี้ยไม่เอาลังไม้จิ้มกูใช่ป่ะแล้วแม่งก็นอนอ่ะฟื้นขึ้นมาเหี้ยโอ้โห
เจอมุดสั้น
ไป
ลักกระโดดเลย
โอ้วิ่งไกลเลย
วิ่งไกลชิบหายสัตว์
วิ่งไกลเลย
อันนี้แล้ว
ต่อแถวต่อแถวไป
มันปิดยานพาหนะทั้งหมดมันกันการขับขับชนไง
ต่อแถวไป
โอ้ต่อแถว วิ่งเป็นแถว
เพื่อบ้านละจันเหรอ
หมอ
บ้างละจันใช้พั่วในการป้องกันเฮ้ยในการในการนี้นี่
เย่
พี่เขาไปแล้ว
บุก
ผมใช้นี่ผมใช้ท่อแป๊บตีหัวมัน
โคตรวัยรุ่นที่อารมณ์เหมือนดูเหมือนดูเด็กก็ได้เด็กเด็กแบบว่าเด็กมหาลัยตีกันเด็กปีหนึ่งปีสองแล้ว
ใจเนี่ย สามโอ
วิศวะไอ้ไอ้ไอ้
เด็กช่าง
พวกอาชี
ไอ้แบบว่าอาชีวะเออพวกอาชีวะ
พวกเด็กช่างอะนะ
เด็กช่างเหรอใช่เลย โอ้ปอแปะปอแปะอู้อู้ปอแปะเฮ้ยปอแปะเราได้คิวโคตรเยอะอะปอแปะปอแปะเราได้อย่างเยอะเลยอะสี่ห้าตัวเลยเฮ้ย
เออปีผมได้อย่างเยอะ
ร้อยดาเมจไงล่ะ
เอา เฮ้ยชินชิน
หมอ
ไอหมอไอหมอไอหมอ
เฮ้ ยหมอเอา
หมอฝรั่งเศสหมอฝรั่งเศสมึงตาโอ้โห
เอ้ยเอ้ยหมอไม่ฟัน sniper ดูเชิงกับมันอยู่
ไอสัตว์มาดีมาดียัดแม่มาดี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 
เพื่อน อินเนียเต ชงชง
เอาเพื่อนดีกว่า
เวลานี้
ย่อใส่
พม่าข้า
โอ
เอ้ อยังไงล่ะเชิงเสียเพียน
ขอกระเด็น ไปเข้าจุดแล้ว
ไฟเปิดพิธี
อืม
อืมโอ้ยแรกโอ้โห
อืมเออ
นี่ไงจิ้มฟันเอ
เอ้ยตบ
อ
โอ้ยโดนฟัน
โอ้ยดีก็
นี่มันนอนเนียนอยู่ได้ยังไงพลังจิต
โยเยโยเย
โยเยไม่มีค้อนเหรอไม่ถ้า
ไล่
มาดิ
มีค้อนนี่ได้เลยนะ
เบสเบสเบสถอยมาเบสถอยมาเบส
มา มาโยเยโยเยเออ
เอ้ยเอ้ยเออโอ้โหชาเวล
ไปเออเมลีเออเมลี ก๊อปหน้าพี่อ่ะ
เต็มเลย
ของใคร
ขอบครับหมอ
โอ้โหตรงกลางเต็มเลย
ของใครของมันวะ
มาไอ้สัตว์โยเยเออโยเยกูลอยเลย
เออ
เฮ้ยทำไมผมกดเข้าบัญชีไม่ได้อะ
เออ
เออลอย
อุ้ยโอ้กูเข้าแล้ว
ขี้แต ก ช่วยด้วย
โอเค
ไม่เอาหมอขอบคุณ
someone help me
ชุบภาพชุบภาพกลางหาดอาร์ทิเลีไอ้เหี้ย
มามา
โคตรเท่
โคตรเท่
ช็อตในหนังชินโอ้
โอ้โหเท่แล้วเท่แล้ว
โอ้ไม่เท่ จิ้มเต็มหน้าเลย
โอ้ยระเบิด
เต็มสิ
เฮ้ยของของเราของเราอ่ะ
ของเราของเรา
ของเราของเรามาแล้วกูนอนไว้ก่อนเลยกูนอนไว้ก่อนเลยบึมกระเด็นเลยที
โอ้ สองตัว มันไม่กล้าเข้าแล้ว
เฮ้ยสองตัวมันไม่มันไม่ออกแล้วมันไม่ออกแล้วเราเราชนะแล้วโคตรมันเลย
แล้ว
โหตรงนี้อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
โคตรเยอะเลยชินเมื่อกี้คือถ้าท่านระเบิดได้ทีหนึ่งได้ห้าหกตัวเลยเมื่อกี้ โอ้โหน่าเสียดาย